สนับสนุนโดย All New Suzuki Swift เร้าใจทุกประสาทสัมผัส The Clinic ให้คุณสวยเลือกได้ โทร 0800009800 Rail World เดินทางได้ทั่วยุโรป ครอบคลุมมากกว่า 1,000 สถานีทั่วโลก สายการบิน Turkish Airlines Globally Yours นำโลกทั้งใบไว้ในมือคุณ
I can't live without your love. Your love. 'Cause you and me, we just like hand in a glove. In a glove.
เวลาในตอนนี้ 8 โมงเช้านะครับคุณผู้ชมครับเรียกว่ายังไม่สว่างเลยนะครับ อากาศก็สดชื่นเย็นสบายๆ ตอนนี้ไปอยู่บนรถไฟนะครับเพื่อเดินทางจากเมืองเซอร์เบียไปเมืองมาลากาครับเพื่อจะเดินทางโดยสายการบิน Turkish Airlines ไปเมืองอิสตันบูลประเทศตุรกีครับ เรียกว่าตลอดการเดินทางที่มาเที่ยวในครั้งนี้นะครับในแคว้น ANDALUCIA เนี่ยก็จะเที่ยว 4 เมืองหลักเมืองใหญ่ โดยเริ่มต้นนะครับเดินทางโดยรถไฟเริ่มจากมาลากาไปเดินทางโดยรถไฟครับเป็นรถไฟสายขบวนที่เร็วที่สุดของประเทศสเปนครับจากมาลากาเดินทางไปเมืองคอร์โดบาใช้เวลาเพียงแค่ 47 นาทีเท่านั้นเอง ซึ่งระยะทางเนี่ยประมาณ 200 กว่ากิโลเมตร ถือว่าทำความเร็วได้สูงสุดของประเทศสเปนเขาเลยนะครับ แล้วก็รถไฟแต่ละเที่ยวเนี่ยสะดวกสบาย จากนั้นเนี่ยนะครับยังเดินทางโดยรถไฟอีกเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับในทริปครั้งนี้เดินทางจากเมือง คอร์โดบาไปเมืองกานาดาเที่ยวเมืองสวยแล้วก็นั่งรถไฟอีกเช่นเดียวกันไปมาที่เมืองนี้ครับเซอร์เบียแล้วก็กลับมามาลากาเพื่อจะขึ้นเครื่องไปเที่ยวต่อที่อิสตันบูลเนี่ย เรียกได้ว่าการเดินทางเชื่อมตามเมืองหลักเมืองใหญ่ในแคว้น ANDALUCIA เนี่ยครับทั้ง 4 เมืองหลักเนี่ยถือว่าสะดวกสบายอย่างมากโดยการรถไฟของสเปนครับถ้าเกิดคุณผู้ชมได้มีโอกาสนั่งรถไฟในประเทศสเปนหรือว่าแม้กระทั่งจะเป็นรถไฟสายขบวนต่างๆของยุโรปแล้วครับเราเลือกใช้บริการของ Rail Pass ครับก็สามารถติดต่อสำนักงานได้ที่เมืองไทยครับหรือจะ เข้าไปที่ www.railjourney.net ก็ได้นะครับเรียกว่า จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ บริการเรื่องของตั๋วรถไฟแล้วก็ให้ความรู้ข้อมูลต่างๆรวมทั้งการจองที่พักจองโรงแรมด้วยครับสะดวกสบายอย่างมากครับต้องขอเน้นย้ำเลยครับ เที่ยวได้สะดวกตรงเวลาแล้วก็คุ้มค่ากับการเดินทางจริงครับกับการเดินทางโดยรถไฟครับด้วยบัตร Rail Pass
I can't live without your love. Your love. 'Cause you With me, we just like hand in a glove, in a glove. I know at times we both just wanna give up, give up. But you know we can't ever get enough, enough. So don't ask why, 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 why. I think you do the things you do. Everything you say is true. 'Cause you believe in me, girl, I believe in you. You look at me and want the same. So when I give you everything, just don't ask why. I think you do the things you do. Everything you say is true. 'Cause you believe in me, girl, I believe in you. You look at me and want the same. So when I give you everything, just don't ask why. Why do you think I do all this way? Oh, just don't ask why.
ตอนนี้เป้อยู่ที่สนามบินเมืองมาลากาครับ ก่อนที่จะเช็คอินเพื่อเอา boarding pass และก็เดินทางต่อไปอิสตันบูลตุรกี โดยสายการบิน Turkish Airlines นะครับคุณผู้ชมครับ เรานักท่องเที่ยวชาวไทยครับ นอกจากที่จะมาเที่ยวแล้วก็ยังต้องช้อปปิ้งครับคุณผู้ชมครับ อย่างเป้เองเนี่ยก็จะมีกระเป๋า1ใบครับ ก็ต้องขอคืนภาษีครับ วิธีการทำภาษีหรือว่าขอคืนภาษีที่นี่ครับมีด้วยกัน 2 อย่างครับ ก็คือของอยู่ในกระเป๋าใหญ่นะครับ คุณต้องมาเช็คอินก่อนได้ boarding pass นะครับแล้วก็เอากระเป๋าใหญ่นั้นไปโชว์ที่เจ้าหน้าที่ศุลกากรครับเคาน์เตอร์อยู่ไม่ไกลฮะใกล้ๆกับเคาน์เตอร์ของ Turkish Airlines จากนั้นแล้วนะครับเอากระเป๋ากลับมาที่เคาน์เตอร์ของ Turkish Airlines เพื่อจะโหลดลงเครื่องครับ อีกวิธีที่ 2 ง่ายมากครับ อย่างเป้เนี่ยนะครับก็ถือขึ้นเครื่องครับหรือว่า carry on หลังจากที่ผ่านตม.ข้างในแล้ว เอาของนะครับ boarding pass ไปที่เคาน์เตอร์ custom แล้วก็รอประทับตาไปขึ้นเงินสดได้เงินสดทันทีเลยครับคุณผู้ชมครับ ง่ายมากครับ สะดวกสบายที่สนามบินที่มาลากาครับ
Why? And if we go, I don't wanna be the
Hi คุณผู้ชมครับง่ายมากครับเช็คอินที่นี่ครับไม่ต้องใช้ e-ticket นะครับใช้เพียงแค่พาสปอร์ตเท่านั้นเอง ยื่นให้กับเจ้าหน้าที่เขานะครับเขาก็จะทราบแล้วว่าเราเนี่ยจะเดินทางไปไหนครับ อย่างเป้นี้ไปอิสตันบูลครับ Yes, my passport.
สำหรับกระเป๋าของเป้เนี่ยครับก็โหลดลงใต้ท้องเครื่องบินไปเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีภาษีอะไรที่ต้องไปสำแดงหรือว่าโชว์อยู่ในกระเป๋าใบใหญ่ ก็มีเพียงแค่ carry on นะครับก็ไปทำด้านในครับ
Don't ask me why. But thank
คุณผู้ชมครับได้มาแล้วนะครับ boarding pass นะครับนะฮะ ก็ระบุที่นั่งครับ แล้วก็เกตประตูพร้อมทั้ง boarding time และที่สำคัญนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับเป็นสมาชิก Star Alliance นะครับเรื่องของที่เป็นบัตร Gold Card ก็สามารถที่จะสะสม mileage ได้ที่นี่ หรือแม้กระทั่งบัตร Elite Card ของ Turkish Airlines เองนะครับ นี่ก็จะสามารถที่จะใช้ Lounge ที่ Airport ที่มาลากา แล้วก็ขณะเดียวกันครับ ก็สามารถที่จะใช้ในส่วนของ Fast Tag เพื่อจะผ่านในเรื่องของการเอ็กซเรย์แล้วก็ตรวจคนเข้าเมืองครับ อันนี้สำหรับผู้โดยสารที่นั่ง Business Class ครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสายการบิน Turkish Airlines ครับนะฮะที่จะพาเป้เดินทางไปอิสตันบูลครับ Thank you very much.
You believe in me, girl, I believe in you.
ขอขอบคุณการเดินทางโดย สายการบิน Turkish Airlines Globally Yours นำโลกทั้งใบไว้ในมือคุณ
Heading for the sun. Heading for the sun.